With you, the sun is shining twenty-four seven. Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.
สิบชิ้นในราคาแค่ห้าร้อยกว่าบาท สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับคลิป unbox เสื้อผ้าอีกแล้วนะ เสื้อผ้าที่เราสั่งมาวันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองนะ ซึ่งมันราคาถูกมากๆๆๆๆเลยทุกคน เราได้มาทั้งหมด สิบ ชิ้นในราคาแค่ ห้าร้อย กว่าบาทเองนะ เราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้อเสื้อผ้ามือสองมากเลยใช่ปะ เพราะว่ามันราคาถูก แล้วเราก็ไปเจอเว็บหนึ่งมาทุกคน ชื่อว่า Hangles เขาเป็นเว็บซื้อขายเสื้อผ้ามือสองนะ แล้วเราก็เลยไปได้เสื้อผ้าจากเว็บนี้มาเนี่ยแหละ ซึ่งจริงๆแล้วเว็บเนี้ยเราไม่ได้เข้าไปซื้อได้อย่างเดียวนะทุกคน เราสามารถเอาเสื้อผ้าของเราอะเข้าไปขายก็ได้ เผื่อว่าทุกคนกำลังอยากหาช่องทางปล่อยเสื้อผ้ามือสองของตัวเองอยู่ก็ลองเข้าไปดูในเว็บนี้ได้นะ แล้วการซื้อเสื้อผ้ามือสองเนี่ย นอกจากเราจะได้เสื้อผ้าราคาถูกแล้วใช่ปะ เราก็ยังได้ช่วยรักษาทรัพยากรของโลกด้วยนะทุกคน ช่วงที่ผ่านมาทุกคนน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการรณรงค์เรื่อง fast fashion ใช่ไหม เราก็ได้ยินมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อเสื้อผ้ามือสองเนี่ยเราก็จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกิดแฟชั่นหมุนเวียนด้วยนะ ก็เราจะได้อะไรมาบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ทั้งหมดที่เราได้มานะทุกคน เราได้มาทั้งหมด สิบ ชิ้นเลยนะ ก็อย่างที่บอกเราได้มาจากเว็บ Hangles ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ที่เราซื้อมาไว้ให้ด้านล่างนะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเราจะเข้าไปซื้อในเว็บนี้ให้ดูด้วย เผื่อทุกคนอยากไปลองดูกัน เรามาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยไหมร้านแรกเป็นชุดเดรสทุกคน ร้านนี้เราได้เดรสมาสามตัวนะ ชุดแรกเป็นเดรสสีชมพูแบบนี้ น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน เราจะบอกว่าอันเนี้ยเขาไม่มีตำหนิรอยเปื้อนอะไรเลยนะ ถึงเขาจะเป็นเสื้อผ้ามือสองอ่ะ ตรงคอเป็นคอสี่เหลี่ยมแบบที่เราชอบเลย เพราะว่าอย่างที่เราเคยพูดไปหลายคลิปแล้วแหละว่าเราอ่ะชอบใส่เสื้อผ้าที่มันจะโชว์ไหปลาร้าของเราใช่ปะ เพราะเราจะได้ดูแบบไม่ค่อยตันดูผอมลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยคือถูกใจมากๆทุกคน เพราะว่ามันราคาแค่ห้าสิบบาทเองด้วย แล้วที่ดีไปกว่านั้นคืออะไรรู้ปะ เขาแถมกระเป๋าที่เข้าชุดกันมาด้วยอ่ะทุกคน จะสีเป็นกระเป๋าแบบนี้ มันคือสีเดียวกันกับชุดเลยอ่ะทุกคน เซ็ตเนี้ยสองอันเนี้ยคือแค่ห้าสิบบาท มันไม่มีตำหนิเลยด้วยนะ จากที่เราดูๆแล้วอ่ะคือไม่มีรอยเปื้อนอะไรเลยอะ แล้วคือเขาอะซักมาให้หอมมากๆเลยด้วยทุกคน ประทับจิตประทับใจมากๆ ดีมากๆเลยอะ น่ารักมากเลย ชอบอะ เราไปดูกันที่อย่างต่อไปกันเลย อันนี้มาจากร้านเดียวกันนะ เป็นเดรสเหมือนกันทุกคน ร้านนี้เราได้เดรสมาทั้งหมดสามตัวเลย คือจะบอกว่าของจริงอะมันไม่ได้สดขนาดในกล้องนะทุกคน ในกล้องมันดูสดมากเลยอะ ตัวนี้ก็ไม่มีตำหนิอีกแล้ว เรามองไม่เห็นตำหนิของเขาเลยอะ เราชอบร้านนี้มากเลยทุกคน เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เสื้อผ้าออกมาจากตู้ของเราเองอะ เพราะว่าเสื้อผ้าของเขาอะหอมมากๆเลยอะ เออลืมบอกไปว่าอันเนี้ยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ เดรสที่ราคาห้าสิบบาทอะเราจะไปหาได้จากไหนอีกอะ ต่อไปทุกคน อันนี้ยิ่งถูกไปกว่าเดิมอีก อันนี้ราคาสี่สิบบาท เป็นเดรส โอ้โห น่ารักเนาะ คิ้วมาก ตอนนี้เราชอบสีฟ้า baby blue แบบนี้มากๆทุกคน เป็นสีฟ้าที่น่ารักอะ ตรงช่วงเอวอะ เขาจะมีเป็นเหมือนให้เราโชว์เอวนิดนึงด้วยนะ ตะข่ายตะข่ายลูกไม้ลูกไม้หน่อยๆอะ เออ แล้วก็ตรงช่วงไหล่ก็มีตะข่ายตะข่ายแบบนี้เหมือนกัน น่ารักมากๆเลยทุกคน ร้านที่สอง อันนี้เป็นเสื้อกับกระโปรง เป็นกระโปรงแบบนี้ ชอบมากเลยอะทุกคน คือมันน่ารักอะดูสิ เขามีกระเป๋าตรงเนี้ยสองอันอะอุ้ยน่ารักมากเลยอะผ้ามันดีแล้วผ้ามันก็หนามากเลยอะเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะรัดตัวเราเห็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยแน่นอน โซคิวจ้าอยากใส่อะถ้าใส่ไม่ได้นี่เสียใจมากเลยนะ ต้องเอาไปลองใส่ อีกชิ้นหนึ่งที่เราได้มาจากร้านนี้เป็นเสื้อ เป็นเสื้อแขนตุ๊กตาแบบนี้ อุ้ยน่ารักอีกแล้ว เสื้อตัวนี้มันจะเป็นเสื้อแบบแขนตุ๊กตา แล้วก็เป็นคอแบบตุ๊กตาเหมือนกัน เป็นเสื้อครอปนะ ข้างล่างจะมีจัมเอวด้วย ลายของเขาจะเป็นลายสามเหลี่ยมแบบนี้ น่ารัก เออ เราลืมดูราคาเลยเนาะ เสื้อตัวนี้ห้าสิบบาท ส่วนกระโปรงอันนี้แปดสิบบาทนะ เท่ากับชุดเนี้ยแค่ร้อยสามสิบบาทเองอะเอาไปใส่ด้วยกันก็ได้นะเนี่ย ใส่เสื้อตัวนี้กับกระโปรงตัวนี้น่ารักมากเลย ต่อไปร้านที่สาม ร้านนี้เราน่าจะได้เสื้อมาทั้งหมดสามตัวนะ อืม ตัวแรกเป็นเสื้อฮาวายทรงครอปแบบนี้ ดีมากอีกแล้วทุกคน ตั้งแต่เราเปิดมาเรายังไม่เจอตำหนิของตัวไหนเลยนะ เป็นเสื้อครอปฮาวายแบบนี้ เออเนี่ยน่ารัก ต่อไปตัวที่สองเป็นเสื้อครอปเหมือนกัน นี่เป็นเสื้อครอปแบบนี้ เนี่ยแล้วก็เป็นแบบปัดปะอันเนี้ยเราจะบอกว่ามันคือของแบรนด์ซาร่าด้วยแหละทุกคน แล้วอันเนี้ยเราได้มาในราคาแค่เจ็ดสิบบาทอะทุกคน ต่อไปตัวที่สามจากร้านนี้ เป็นเสื้อครอปสายเดี่ยวแบบนี้ อีกแล้วอะทุกคน อันนี้ของแบรนด์ Forever ทเวนตี้วัน นะ อันนี้เราได้มาในราคา ห้าสิบ บาท คุ้มมากๆเลยทุกคน ต่อไปร้านที่สี่ร้านสุดท้ายแล้ว ร้านนี้เราได้ของเขามาทั้งหมดสองชิ้น ซึ่งร้านเนี้ยเราได้หมวกทรงที่เราอยากได้มานานมากๆแล้วด้วยมาเหมือนกัน มันเป็นหมวกที่เราอ่ะเห็นคนเกาหลีใส่เยอะมากๆ คือเราอ่ะอยากได้มานานแล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าเราอ่ะจะไปซื้อที่ไหน เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนใช่ปะ แล้วเราก็ไปเจอในเว็บนี้ทุกคน นี่มันคือหมวกอันนี้ โอ้ทุกคนมันดีมากเลยอะคุณภาพดีกว่าที่เราคิดอีกนะเนี่ย มันคือหมวกแบบนี้ทุกคน อันเนี้ยราคาห้าสิบบาทนะทุกคน ซึ่งแบบเกินราคาอีกแล้วอะห้าสิบบาทนะทุกคน ถ้าไม่ใช่ของมือสองเราจะได้ราคานี้ไหมอะ อีกตัวหนึ่งที่เราได้มาจากร้านนี้ก็คือเป็นเดรส เป็นเดรสแบบเกาหลีอีกแล้วอ่ะ เขาจะเป็นลายดอกเล็กๆแบบนี้ น่ารักน่ารัก เดรสนี้เราได้มาในราคา เจ็ดสิบบาทนะทุกคน นี่ก็เป็นทั้งหมดที่เราได้เลือกมาให้ทุกคนดูนะ ทั้งหมดเนี้ยสิบชิ้นอะราคายังไม่รวมค่าส่งนะ คือ ห้าร้อยห้าสิบหก บาท ถูกมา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 กตกชิ้นละแค่ ห้าสิบหก บาทนะทุกคน เรายิ่งไปกว่านั้นมันมีของที่เป็นแบรนด์ซาร่ากับแบรนด์ Forever ทเวนตี้วัน ด้วยนะ เราจะไปหาจากนี้ได้จากไหนอีกถ้าเราไม่ใช่ซื้อเสื้อผ้ามือสองทุกคนเข้าไปดูกันได้นะในเว็บ Hangles อะมีเสื้อผ้าเยอะมากๆๆๆๆเลยอะก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเว็บเขาหน้าตาเป็นยังไง เราใช้ยังไง ก็เดี๋ยวเราหน้าจอขึ้นไว้ให้ดูนะ เว็บของเขาชื่อว่า Hangles เขาเป็นเว็บนะ เราสามารถเข้าในโทรศัพท์หรือว่าในคอมก็ได้ เราพิมพ์เข้าไปว่า Hangles ใน Safari ได้เลย Hangles เติม S นะ แล้วก็ คอม หรือว่าจริงๆอ่ะพิมพ์ว่า Hangles ใน Google อ่ะเขาก็จะขึ้นมาแล้วนะ เราก็กดเข้าไปได้เลย เปิดเว็บเข้ามาเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็มีเสื้อผ้าแบบเยอะหลากหลายสไตล์มากๆ เรายังไม่เจอตัวที่เราชอบใช่ปะเราก็สามารถเข้าไปตรงนี้ได้เข้าไปตรงปุ่มค้นหาตรงเนี้ย เขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอาเสื้อผ้าประมาณไหน มีของผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กนะ เราก็จะดูเป็นของผู้หญิงอะซะส่วนใหญ่ใช่ไหม เราก็กดเข้าไปตรงผู้หญิงแล้วก็ดูเพิ่มเติม แล้วอันเนี้ยเขาก็จะมีให้เลือกว่าเอาเป็นเสื้อหรือว่าเป็นเดรส เป็นกางเกงอะไรอย่างเงี้ย เราก็กด all ไปเลยก็ได้ แล้วพอเข้ามาในหน้านี้แล้วอะเขาก็จะมีฟิลเตอร์กรองให้เราว่าเราอะจะเลือกขนาดเท่าไหร่เป็นสไตล์ไหน เป็นแบรนด์อะไร เป็นสีอะไร เราเลือก rate ราคาอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะ ว่าเราจะเอาราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ของแบรนด์อะไร เขาจะมีให้เราเลือกได้เยอะมากๆเลยทุกคน ตอนสมัครใช้งานอ่ะ ก็คือง่ายมากๆนะ เราก็เข้าไปตรงนี้ ตรงผู้ใช้ใช่ปะ เขาก็จะมีให้เราอ่ะใส่ว่าเราอ่ะจะเข้าสู่ระบบด้วยอะไร แบบง่ายที่สุดที่เราเข้าก็คือเราก็กดดำเนินการต่อด้วย Facebook ปึ๊บ พอเสร็จแล้วเขาก็จะมีกดให้เรายืนยันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็จะมี โอ ที พี ส่งมาที่เบอร์ของเราให้เรายืนยันเบอร์โทรศัพท์ของเรานะ แล้วก็ใช้งานได้แล้วทุกคนง่ายมาก สามารถเข้าไปสั่งได้เลย สมมติอันนี้เราเห็นว่าตัวเนี้ยดูน่ารักใช่ปะเราก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วอ่ะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นรายละเอียดราคาไซส์อะไรต่างๆที่เขาเขียนไว้นะ แล้วเราก็จะแบบมีเสื้อผ้าให้ดูต่อเยอะแยะเลย แบบเสื้อผ้าที่แล้วที่เราสนใจอะไรแบบเนี้ย เราก็สามารถเอาเสื้อผ้าของเราอะเข้าไปขายในนี้ได้ด้วยนะ โอเค ก็ถ้าสมมติทุกคนมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาถามเราไว้ได้นะ ถ้าเรารู้เราจะเข้าไปตอบ งั้นวันนี้เราก็ไปก่อนแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย